มาให้จังซี่อีก ผู้ข้าก็คิดว่าเพิ่นเมือแล้วนะ คือสิฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วปานนี้ว่า จ่ม
โดย
จังได๋คราวหนึ่งเพราะว่าเห็นเอาลงมาอีก เอ้า ผู้ข้าก็เลย
ตกใจเด้เนาะ เพิ่นมาหยังเนาะ
โดย ว่า เอ้า เพิ่นมาหยัง หลงเครื่องบ่ คิดในใจว่า ย่านว่าเพิ่นหลงเครื่อง
โอ้ โดย พ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย หาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังอยู่หม่องเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ว่าพากันกลับแล้วแหละพี่น้องเอ้ย กลับออกไป ทางบ่าวแสนเพิ่นได้สั่งเครื่องเนาะ สั่งเครื่องพวกเป็นเหล็กเป็นปูนพี่น้องเอ้ย ที่ว่าสิมาเฮ็ดเฮือนให้กับแม่ตู้พันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าออกไปได้สั่งเครื่อง พอดีทางเพิ่น ทางฮ้านเพิ่นก็มีครบแล้วก็พร้อมส่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทางบ่าวแสนก็ได้จัดส่งเข้ามาเลยพี่น้องเนาะ เอามาให้ทางแม่ตู้เพิ่นเลย เพราะว่าทางเฮาก็ได้เข้ามาหาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน FC ทุกๆท่านเนาะ เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทางแม่ตู้เพิ่นดีอกดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันเลย ไปซะพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะ ออกเมือแล้วเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้กลับเข้ามาใหม่อีก เพราะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นได้สั่งเป็นพวกปูนพวกเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องใช้ในที่ว่าที่กะเกียมยกเฮือน หรือว่าเฮ็ดเฮือนให้กับแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งไปชมกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอามาให้แล้วบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นหากเอามาได้รถหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อแม่ตู้เด้
โดย สบายดีย่า
พ้อกันอีกแล้วเด้นี่เนาะ
โดย พ้อกันรอบสองอีกแล้ว
พ้อกันรอบสองพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
มานั่ง คือมานั่งเฝ้านั่งกอดอยู่นี่บัดนี้ ไล่อีหยังอันนี้
ได้ปูน แล้วก็ได้เหล็ก
มาเมื่อกี้นี่คือบ่เห็นบัดนี้ โดย ตู้สั่งมาบ่ได้อันนี้
แล้วบ่าวแสนเพิ่นไปสั่ง จักสั่งมาตอนใดก็คิดว่าเพิ่นเมือแล้ว
บ่
โดย บ่จักว่าเพิ่นสิไปสั่งมาให้จังซี่อีก ผู้ข้าก็คิดว่าเพิ่นเมือแล้วนะ คือสิฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วปานนี้ว่า จ่ม
โดย
จั่งใด๋คราวหนึ่งเพราะว่าเห็นเอาลงมาอีก เอ้า ผู้ข้าก็เลย
ตกใจเด้เนาะ เพิ่นมาหยังเนาะ
โดย ว่า เอ้า เพิ่นมาหยัง หลงเครื่องบ่ คิดในใจว่า ย่านว่าเพิ่นหลงเครื่อง
โอ้ แบบสั่งมาแบบเซอร์ไพรส์ทาง
โดย
เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โอ้ย ดีใจหลายย่าเอ้ย
สบายดีทางน้องเพิ่นเด้อ โดย
บ่ทันเป็นหยังก็อย่า เห็นส่ำนี้ผู้ข้าก็ดีใจแล้ว
ดีใจแฮง
โดย ดีใจหลาย
เมื่อกี้นี้มาเว้าว่าทางเฮ็ดเฮือนเนาะ บัดนี้เพิ่นสั่งมาหยังมาแบบปึ๊บปั๊บกะทันหันเลย
โดย เพิ่นก็มาบอกเด้ เพิ่นก็แจ้งว่ามื้อนี้บ่ทันเด้อ เพิ่นก็ว่าสิได้กลับก่อน เมือก่อน เพิ่นก็ว่าแนวนี้นะ
โดย โดย
ผู้ข้าก็คิดว่าเพิ่นเมือแล้วเนาะว่า จั่งใด๋คราวหนึ่งพอเห็นเอาเครื่องเอาของลงมา เอา คือว่าเพิ่นตั๋วผู้ข้าบ่ว่า หรือว่าเพิ่นสั่งมาแล้วเพิ่นเสื่องไว้จั่งใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะ โตนี้ก็ดี
โอ้ เจ้าคิดไปว่าเพิ่นเชื่องมา
โดย คิดว่าย่านว่าเพิ่นเสื่องไว้
มีทั้งปูนทั้งเหล็กเนาะ
โดย
จักสอบปูนนี่
อัน 13 โตนี้เพิ่นเอามานี่
เพิ่นเอามา 13
โดย เพิ่นว่ายังอีกบ่รอบหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ นี่คือเพิ่นเอามาอันน่ะเที่ยวแรกเนาะ
โดย
ยังอีกอยู่เพิ่นว่า
เพิ่นว่ายังอีกอยู่
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โดย ผู้ข้าก็ดีใจแล้ว ดีใจ ดีใจก็จนเมื่อยหั้นแหละย่าเอ้ย
เริ่มแล้วนะบัดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย เริ่มแล้ว โอ้ย สาธุ
มีปูน มีเหล็ก มีหยังก็สิ โอ้ย สิเป็นเฮือนเป็นซานอะไรตู้เอ้ยบาด
โดย โอ้ย คันเป็นบ้านเป็นเฮือนก็ขอนอนบาดคักๆ ในเบิ่งจักบาดบ่า
โดย
บ่เคยได้นอนปานนั้นจักเทื่อ
แบบคือเสาคือหยังมีเบิดแล้วบ่
โดย มีแล้วย่า
โอ้ เสาหยังแล้วมีแต่
เสาหั่นเป็นของอันผู้ใหญ่ทางบ่าวเตียง
โอ้ โดย โดย
โดย
ก็คือกะเกียมตัวนี้ก็คือยกเสา
โดย เทคาน โดย
โดย โดย
ยกเสาอีสังก็เป็นของอันผู้ใหญ่ทางบ่าวแสนเฮา
เพิ่นพี่น้องเนาะ
โอ้ ก็ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆ ยังว่า เป็นบ่เป็นสิไปสิมาก็ได้นั่งอีหล่าอีเหลืออยู่นี่แหละ เมื่อย
อยู่หม่องใดอันน่ะ เจ้าสิน่ะปลุกยอเฮือนน่ะ
เด้ อยู่ทางเทิงนี่
อยู่เทิงพี้บ่
โดย อยู่แถวเทิง
ไกลเติบบ่ไป
บ่ บ่ไกล ได้ฟากเฮือนหลังนี้ไปนี่ก็แม่น
ทางนี้บ่
โดย
โอ้ เอาคือเอาลงไว้นี่ซั่นนี่
อันคันสิเอาไปไว้พุ้นน่ะ มันบ่มีคนอยู่เด้
บ่มีคนอยู่ บ่มีคนเฝ้าเนาะ
แม่น
เฮาบัดนอนอยู่พี้
โดย พะย่านมันเสีย
สิไปปะพุ้นก็ย่านมันเสีย
โดย คันเฮาสิไปให้เพิ่นลงไว้อยู่พุ้น คันเฮาสิไปนอนเฝ้าก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิยอขึ้นหั่นนะ
โดย
อันเอาไว้อยู่นี่ บัดเพิ่นสิยอแล้วเฮาก็สิยู้ขึ้นไปให้
โดย โดย
โดย มันไกลเฮา
โอ้ เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ถือว่าใช้ล้อหยังได้สุกไปเนาะ
แม่น
ฮอดมื้อแล้วครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ใส่ล้อนี่แหละ อยู่ไป
เนาะ หมอจอจันเข้ามาแล้ว
โอ้ย สาธุ
ค่ำเติบเลยพี่น้องเอ้ย
บ่าวแสนเฮา
ได้กินนี่พี่น้องเนาะ
<laughs> คือว่าเพิ่นเมือแล้วนะ บัดมาพะเห็นของฝากอีกกะต้มขนม เอ้า
โดย
มาแบบใดอีกเนาะวะ หรือว่าเพิ่นสั่งมาแล้ว หรือว่าให้เขาถ่าอยู่ป่าบ่ คิดอยู่ <laughs> คือมาไวแท้วะ
ออกไปสั่งนะพี่น้องเอ้ย ออกไปสั่งทางฮ้านเพิ่น ทางบ่าวแสนเพิ่น
โดย
พอดีว่าทางฮ้านเพิ่นก็เครื่องเพิ่นก็ถือว่ามีครบมีหยังแล้วก็ถือว่าเพิ่นสะดวก
แม่น
ในการส่งเนี่ยเพิ่นก็มาเลย
โดย
ยังอีกเที่ยวหนึ่งเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย ยังอีกเที่ยวหนึ่ง
ดีใจนำ
ดีใจนำคือกันแหละย่าเอ้ย <laughs> สิได้อยู่ย้อนอายุมอาญาเฮานี่แหละ ดีอกดีใจหลาย
ๆ จังได๋กินข้าวเที่ยงข้าวงายแล้วบ่นี่
โดย กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
โดย โดย พี่น้อง
ปูปลาก็ให้ลูกหลานเพิ่นกิน แม่ใหญ่เองก็ตำบักกล้วยชะนีกินกับข้าวแล้วก็แล้ว อิ่ม
โอ้ กินตำกล้วยชะนี
โดย ตำบักกล้วยชะนี ปลาก็สิดเอาในหนอง
สิดนำหนองนี่บ่
โดย สิดเอาในหนองหั่น โอ้ ปลาสามตัวน้อยๆ น้อยดอกมาปิ้ง
ปลานี่แบบเพิ่นมาปล่อยบ่ คือแบบธรรมชาติ เพิ่นบ่ได้ปล่อยปูปล่อยปลาบ่
เพิ่นจกทำอิฐมันแห้ง มันก็แล้งเบิดแล้วบัดนี้ ได้ปีหนึ่งปีสอง แล้วผู้ข้าก็บ่ได้ไปละมาทางใด ผู้ข้าก็ได้ไล่ปลาเล็กๆน้อยๆมาก็ปล่อยลง มันก็แตกออกหลาย พอได้กินอยู่
โอ้ ปลาเล็กน้อยปล่อยลง
โดย ยามน้ำมันขอนจังซี่ก็ไปหาบิดอันในทุ่งนานั่น ปลาเข็งปลาหยังมาก็มาปล่อยลงหั่น
มาปล่อยตรงนี้
โดย
บัดนี้มันออกแม่แพร่ลูกแล้วก็
มันออกแม่แพร่ลูก ปลาค่อก็หลายอยู่ โดย ปลาค่อหยังหั่นก็
ปูปลาก็คือสิหลายอยู่เด้พี่น้อง
หลายอยู่ แต่ว่าเฮา มันเอากินยาก มีแต่ว่าใส่เบ็ด โดย ใส่เบ็ดเอาหลายอยู่
เลิกเติบบ่นี่เนาะ
สองสัวรถจก สองสัวรถจกเพิ่นดก
สองสัวรถจก
แม่น
เออ
จักเลิกจักตื้น ก็ยังว่าผู้ข้าก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสที่มันได้อยู่นำน้ำ
เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำมันสะดวกอยู่แล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย หาปูหา
ใกล้น้ำ บัดนี่แหละ บัดสิเอาขึ้นนี่ก็เต็มที่อีกนี่ เห็นบ่ ดึงขึ้นมาตั้งแต่ฮูหนองพุ้น
โอ้ หาอยู่หากินก็ถือว่ากินปูกินปลานำนี้
โดย หากินไปนำนี้
ใส่มองใส่หยังละ ใส่มองใส่เบ็ดเนาะ
เออ คันมีมองมีหยังเฮาก็ใส่มองก็พอได้กินอยู่ มันหัก เฮ็ดจั่งใด๋ คันเงินสิไปซื้อมอง เพราะว่าอยากซื้อข้าวกิน ก่อมัน
โดย อ๋อ คือใส่เบ็ดเอาอย่างเดียวบ่
โดย ใส่เบ็ดเอาอย่างเดียว
ถ้าใส่มองคือสิถืกหลายเด้เนาะ
ก็คือสิไล่อยู่คันใส่มอง
ถ้าเป็นมองคือสิได้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าใส่เบ็ดนี่ก็คือเว้าแหละเนาะ
แม่น
บางเทื่อก็ได้แน่บ่ได้แน่
เออ แม่น ของแนวเบ็ดหลังเดียวเนาะ ไปจุ่มไว้จ้ะว่า จักตอนใดเพิ่นสิมากินปลาก็ดี
เบ็ดหลังเดียว
โอ้ย เบ็ดสองหลังสามหลังนี่แหละ
หลานน่ะบ่ไปใส่น่ะ
หลานเพิ่นบ่ฮู้จักใส่หรอก คันบ่แม่นแม่เฒ่านี่ไปใส่
โดย
เพิ่นบ่ฮู้จักใส่
พี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังอีกเที่ยวหนึ่งเพิ่นว่า
ดีใจ แต่ว่าหิวน้ำบ่จักดอกเนาะ
อ๋อ น้ำมีอยู่เนาะ ซื้อมาอยู่
โอ้ย ได้อยู่นำอาญาเพิ่นเด้อ
โดย โดย อาบน้ำอาบในก็อาบอยู่หนองนี่สบาย
โดย อาบอยู่หนอง
แบบน้ำใช้น้ำสอยแบบเฮาแบบต้มแกงนี่ก็เอาน้ำซื้อบ่ คือนี่ใด
บ่ ไปเอาน้ำประปา
น้ำประปา
โดย
โอ้
ไปขอเขาอยู่ทางหลัก 7 พุ้น น้ำประปา บ่อนเฮือนแก่นเฮือนเคยกันแหละ
โดย โดย
ขอแล้วก็ไปเอาเลาะไปยูเอา น้ำตลาดโลกก็มี มันหัก มันหลายคน
โดย
เทื่อเฮาบ่ทันไปหลัก 7 เฮาก็เอานำแถวตลาดโลกก็ได้
โอ้
เขาก็ให้คนเอา
ตลาดโลก
โดย
อยู่ไสตลาดโลก
เด้ ทางเข้ามาหั่นเด้
ทางเข้ามา
แม่น
อ๋อ บ่อนโรงงานใหญ่ๆ นี่บ่
แม่น
อ๋อ เพิ่นเอิ้นตลาดโลกบ่อยู่นี่
ตลาดโลกแหละ
โอ้ บ่ได้จักเลยพี่น้อง หาก็จักตู้เพิ่นแหล้วเนาะ
เพิ่นเฮ็ดตลาดโลก
ตลาดโลกอยู่นี่
โดย
นึกว่าเป็นโรงงานแบบอีสังนะพี่น้องเนาะ บักใหญ่
เพิ่นสร้างตลาดแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันแล้วของเพิ่นสินะ
ยังบ่ทันแล้วบ่นี่
ยังบ่ทันได้แล้ว
โอ้
คันบ่ทันแล้วแล้วหั่นเต็มเบิดทีบ แต่มันบ่ทันแล้ว
โอ้
ทางในพู้น ทางเดิ่นพู้นมันยังเบิด
โดย โดย พี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งเพิ่นเอาปูนมาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย มีลมแน่พี่น้องเนาะ บ่ฮ้อน
ก็บ่เอาปานใด
โดยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าดีมุกดีใจนำมาแม่ตู้พันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยบ่าวบุญเผยก็บ่ได้จบคลิปอยู่หม่องหั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ได้ปิดกล้องหม่องหั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลืมเปิดไมค์พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ ที่ว่ามาจบอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาออกมาฮอดไฮ่นาแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปพี่น้องเอ้ย โดยบ่าวบุญเผยก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โดยก็ก่อนอื่นก็ดีมุกดีใจนำแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเนาะ โดยจั่งใดก็ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ากับไฮ่กับนาก็ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โดยเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ